วันนี้ช่อง AutoDriveX จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถ SUV สายลุยที่หลายคนรอคอยรุ่นปรับโฉมใหม่ที่ถูกยกระดับดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะให้เหนือกว่าที่เคยนี่คือ Nissan Terra สองพันยี่สิบหก โฉมใหม่ที่ถูกออกแบบให้ตอบโจทย์ทั้งครอบครัว คนรักการเดินทางและผู้ที่มองหารถที่ทั้งหรูแข็งแกร่งและพร้อมลุยได้ทุกสถานการณ์ Terra โฉมใหม่นี้ถือเป็นการอัปเดตที่จริงจังมากที่สุดของไลน์ Terra ในยุคล่าสุดทั้งดีไซน์ภายนอกแบบใหม่หมดภายในที่ยกระดับความพรีเมียมทั้งวัสดุและเทคโนโลยี รวมถึงขุมพลังที่ได้รับการปรับปรุงให้แรงขึ้น ประหยัดขึ้นและเงียบขึ้นกว่าเดิมอย่างชัดเจน หากมองจากภายนอก Terra สองพันยี่สิบหก ถูกดีไซน์ใหม่ให้ดูดุดันทันสมัยและหรูหราขึ้นแบบที่ไม่เคยมาก่อน เส้นสายด้านหน้าถูกออกแบบให้มีความเฉียบคมกว่าเดิมอย่างชัดเจน กระจังหน้า V-Motion โฉมใหม่ใช้โครงสร้างแบบตาข่ายที่ให้ความรู้สึกแข็งแรง พร้อมกรอบโครเมียมสไตล์ไฮบริดที่ทั้งหรูและเท่ในเวลาเดียวกัน ไฟหน้า LED แบบใหม่เต็มระบบให้ความสว่างคมชัดในทุกสภาพถนน พร้อมลายไฟ ดี อาร์ แอล ที่ดีไซน์ให้ยาวและโฉบเฉี่ยวเพิ่มความน่าเกรงขามตั้งแต่แรกเห็น เมื่อมองจากด้านข้าง Terra สองพันยี่สิบหก ยังให้ภาพลักษณ์ของ SUV ที่ล้ำสมัยมากขึ้นด้วยเส้นสายตัวถังที่ดูพลิ้วและต่อเนื่องกว่าเดิม มือจับประตูแบบใหม่ที่ดีไซน์เนียนตามแนวขอบกระจกช่วยลดแรงต้านลม และล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น พร้อมลวดลายแบบพรีเมียม Rugged ช่วยให้ตัวรถดูแข็งแรงแต่ยังคงความหรูหราในแบบรถรุ่นธงของนิสสันส่วนด้านหลังนั้น Terra โฉมใหม่ได้รับไฟท้าย Full LED แบบเส้นเชื่อมยาวที่ช่วยสร้างความรู้สึกกว้างและมีระดับมากขึ้น ฝากระโปรงท้ายถูกปรับดีไซน์ให้เรียบและพรีเมียมขึ้น พร้อมตัวอักษร Terra แบบใหม่ที่ดูทรงพลังและให้ภาพลักษณ์ระดับพรีเมียม ภายในห้องโดยสารถือเป็นอีกจุดที่นิสสันตั้งใจยกระดับอย่างมาก Terra สองพันยี่สิบหก ใช้วัสดุคุณภาพสูงทั่วทั้งคอนโซลและแผงประตู ทั้งหนังสังเคราะห์เกรดพรีเมียม พื้นผิวแบบนุ่มพิเศษและการเดินด้ายเย็บตะเข็บที่ประณีตยิ่งกว่าเดิม เมื่อเข้าไปนั่งจะสัมผัสได้ทันทีว่าห้องโดยสารถูกออกแบบให้กว้างขึ้น โปร่งขึ้นและนั่งสบายขึ้นฟังก์ชันต่างๆ ถูกจัดวางให้ใช้งานง่ายไม่ซับซ้อน หน้าจอกลางขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ที่มีความละเอียดสูงกว่าเดิมรองรับระบบ Infotainment ตัวล่าสุดของนิสสันพร้อมรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ไร้สายแบบสมบูรณ์ หน้าปัดเรือนไมล์เป็นจอ Full Digital แบบใหม่ปรับการแสดงผลได้หลายสไตล์ตามโหมดการขับขี่ทำให้ผู้ขับขี่สามารถเลือกมุมมองข้อมูลได้อย่างที่ต้องการ พวงมาลัยถูกเปลี่ยนดีไซน์ให้จับถนัดขึ้นและใช้วัสดุที่ดูหรูหรามากขึ้น ที่วางแขนและคอนโซลกลางถูกปรับใหม่ให้มีความกว้างและความสูงที่เหมาะกับสรีระ ช่วยให้การนั่งขับระยะไกลรู้สึกสบาย ไม่เมื่อยล้า ที่นั่งทั้ง สาม แถวเป็นจุดเด่นของ Terra มาตั้งแต่รุ่นก่อนและในรุ่น สองพันยี่สิบหก ก็ถูกยกระดับให้ดีขึ้นอีกขั้นเบาะแถว สอง สามารถปรับเอนได้มากขึ้น เพิ่มความสบายให้ผู้โดยสารขณะเดินทางไกล พื้นที่วางเท้ากว้างขึ้นและมีช่องชาร์จ ยู เอส บี ทั้ง Type A และ Type C รองรับทุกอุปกรณ์เบาะแถว สาม ถูกออกแบบให้รองรับผู้ใหญ่ได้ดีขึ้น พื้นที่ศีรษะและพื้นที่หัวเข่าถูกขยายขึ้น เลยทำให้ Terra สองพันยี่สิบหก กลายเป็นหนึ่งใน SUV เจ็ดที่นั่งที่นั่งสบายที่สุดในตลาดตอนนี้ ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Terra สองพันยี่สิบหก มอบระบบความปลอดภัย Nissan Intelligent Mobility แบบจัดเต็มทั้งระบบเตือนจุดอับสายตาระบบเตือนรถมาช่วงขณะถอยระบบไฟสูงอัตโนมัติระบบเบรกฉุกเฉินอัจฉริยะและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาเวอร์ชันใหม่ที่มีความคมชัดมากขึ้นทำให้การขับในเมืองและนอกเมืองทั้งปลอดภัยและมั่นใจขึ้นกว่าเดิมหลายระดับ ทางด้านสมรรถนะ Terra สองพันยี่สิบหก มากับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้มีแรงบิดดีขึ้นตั้งแต่รอบต่ำ การตอบสนองของคันเร่งไวและนุ่มนวลขึ้น พร้อมทั้งลดเสียงรบกวนให้ห้องโดยสารเงียบขึ้นกว่าเดิม ระบบเกียร์อัตโนมัติได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อให้การเปลี่ยนเกียร์ราบรื่น และประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นช่วงล่างแบบปรับจูนใหม่เน้นความมั่นคงบนถนนทางเรียบและความนุ่มหนึบบนพื้นผิวขรุขระทำให้ Terra สองพันยี่สิบหก ทั้งนั่งสบายและมั่นใจในการขับทุกสภาพถนน ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อถูกปรับให้ตอบสนองไวและฉับกว่าเดิม เหมาะกับผู้ที่ต้องใช้รถในพื้นที่ลาดชันหรือถนนลุยต่างๆ การเก็บเสียงถือเป็นอีกด้านที่นิสสันทำได้ดีมากใน Terra รุ่นนี้ห้องโดยสารถูกบุด้วยวัสดุซับเสียงชนิดใหม่ทำให้แม้ขับที่ความเร็วสูงก็ยังรู้สึกเงียบและสบาย ผู้โดยสารสามารถพูดคุยหรือฟังเพลงได้โดยไม่ต้องเพิ่มเสียงมากเหมือนรุ่นก่อน ในด้านการขับขี่ Terra สองพันยี่สิบหก เน้นความมั่นคงสูงให้ความรู้สึกเกาะถนนที่ดีโดยเฉพาะในโค้งระยะกลางถึงยาวพวงมาลัยมีความแม่นยำขึ้นน้ำหนักพวงมาลัยถูกปรับให้เหมาะทั้งการขับในเมืองที่ต้องการเบา และการขับความเร็วสูงที่ต้องการความมั่นคง คนที่เคยบอกว่า Terra รุ่นก่อนพวงมาลัยหนักไปหรือช่วงล่างแข็งไป จะรู้สึกต่างทันทีเมื่อได้ลองรุ่นนี้ สำหรับราคาคาดการณ์ของ Nissan Terra สองพันยี่สิบหก ในตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงไทยนิสสันตั้งใจปรับตำแหน่งราคาให้แข่งขันกับคู่แข่งโดยตรงอย่าง Fortuner และ เอ็ม ยู เอ็กซ์ โดยราคาเริ่มต้นคาดว่าจะอยู่ในช่วงประมาณ หนึ่ง ล้านต้นๆไปจนถึงรุ่นบนที่อาจแตะ หนึ่ง ล้านปลายๆ หรือ สอง ล้านต้นๆ ขึ้นอยู่กับออปชั่นระบบขับเคลื่อนและแพ็กเกจเทคโนโลยีความปลอดภัยที่เลือก ซึ่งราคานี้ถือว่าน่าสนใจเพราะ Terra สองพันยี่สิบหก ให้ความพรีเมียมและเทคโนโลยีที่มากขึ้นอย่างชัดเจน เมื่อสรุปภาพรวม Nissan Terra สองพันยี่สิบหก คือรถที่ถูกยกระดับให้เหมือนเป็นเจเนอเรชันใหม่มากกว่าแค่ Minor Change ดีไซน์ภายนอกทันสมัยและดูแข็งแกร่งกว่าที่เคย ภายในพรีเมียมขึ้นหลายระดับนั่งสบายใช้งานง่ายเทคโนโลยีมาเต็มสมรรถนะสมบูรณ์แบบขึ้นช่วงล่างมั่นคงเครื่องยนต์ตอบสนองดีและการเก็บเสียงที่เงียบกว่าเดิมอย่างชัดเจน Terra สองพันยี่สิบหก เหมาะกับทั้งครอบครัวนักเดินทางและคนที่ต้องการรถ SUV แกร่งที่สามารถใช้งานได้ทั้งในเมืองและนอกเมืองอย่างแท้จริง พร้อมดีไซน์ที่ดูหรูและทันสมัยกว่าคู่แข่งหลายรุ่น สำหรับใครที่กำลังลังเลว่ารถแบบไหนเหมาะกับครอบครัวและยังคงให้ความรู้สึกลุยได้แบบจริงจัง Terra สองพันยี่สิบหก คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม ถ้าต้องการ SUV ที่ทั้งดีไซน์สวยเทคโนโลยีครบนั่งสบายและสมรรถนะดี Terra รุ่นใหม่นี้พร้อมตอบโจทย์ครบทุกด้านแน่นอน ฝากกดติดตามช่อง AutoDriveX ไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันในรีวิวต่อไป